สวัสดีทุกคน เพิ่งกลับขึ้นมาจากนาร่มไผ่ วันนี้สงสัยฝนจะตกแล้ว แต่ก็ มีเรื่องที่อยากจะคุยกับทุกคน
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติและผมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาจนทำให้ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตเลือกตั้งของเราได้รับการเลือกตั้ง สามคนและเรายังได้รับการสนับสนุนในการเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติอีกถึง สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด เสียงจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาใช้สิทธิ์ สามสิบแปดล้านห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ คน หรือร้อยละ สิบสองจุดห้า สูงเป็นอันดับสามของประเทศทำให้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออีก สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น สามสิบหก คน นับว่าเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับพรรคการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ การที่ผมตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเพราะผมต้องการร่วมสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อให้เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณภาพมีอุดมการณ์ที่เข้มแข็งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ช่วงเวลาที่ผมได้ร่วมเดินทางไปกับพรรคพบปะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผมได้รับฟังข้อคิดเห็นของสมาชิกพรรคและประชาชนที่ให้การสนับสนุนอย่างล้นหลามผมสัมผัสได้ถึงความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความเชื่อมั่นในตัวผมตลอดมาผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งและเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เก้า ปีเศษผมในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำงานอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลังเพื่อ
สิ่งที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็อยากจะถามทุกคนก็คือ ท่านนายกประยุทธ์ ได้บอกตามข่าวเนี่ยนะ ถ้าข่าวถูกต้องก็เชื่อว่าคงจะถูกต้องละมั้ง ว่าในฐานะที่เป็นนายก รัฐมนตรีมาเก้าปีเศษ แต่ว่ากติกาปัจจุบันเนี่ย ที่ คุณประยุทธ์ ได้ออกมาเนี่ยบอกห้ามเป็นนายกเกินแปดปี แล้วก็บอกว่า ยังไม่ครบแปดปี จึงลงสมัคร ให้รับเลือกเพื่อเป็นนายกอีก จะได้เป็นนายกต่ออีกสองปี ปีหกแปดน่ะ ถึงจะครบแปดปี แต่ในแถลงการนี้ คุณประยุทธ์ บอกว่าในฐานะที่เป็นนายกมาเก้าปีเศษ ตกลงเป็นยังไงอะ ยังไม่ครบแปดปีหรือว่า เก้าปีเศษ เราไม่เข้าใจอะ ที่ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจกติกาปัจจุบันน่ะ ตั้งแต่กติกาใหญ่สุดคือรัฐธรรมนูญวงเล็บ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประการต่อไปที่เราไม่เข้าใจก็คือ ต้องบอกก่อนว่า เราเลือกตั้งไปแล้ว แล้วก็จบแล้ว รู้ว่าใครชนะก็คือชนะ และขณะนี้เนี่ยฝ่ายหนึ่งเขารวบรวมเสียงได้ กว่า สามร้อย สามร้อยสิบสอง เสียง เขาเสนอตัวแทนในกลุ่มนี้ จากสสห้าร้อยคนเนี่ย กลุ่มเนี้ยสามร้อยสิบสองคนเนี่ย เสนอคุณพิธา เพื่อ ให้เข้ารับตำแหน่งนายกต่อจากคุณประยุทธ์เนี่ย เราก็ไม่เข้าใจว่ากติกาปัจจุบันเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทำไมยังไม่มีความมั่นใจเลยตกลงคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมสสห้าร้อยคนน่ะ แล้วรวมกลุ่มกันเสียงข้างมากได้สามร้อยสิบสองคนน่ะ แต่ยังไม่มั่นใจเลยว่าตกลงจะได้เป็นนายกไหมน่ะ นั่นคือประการที่สอง ที่ไม่เข้าใจกติกาปัจจุบัน ซึ่งมีตัวแม่ก็คือรัฐธรรมนูญ ที่ไม่เข้าใจอีกประการหนึ่งเป็นประการที่สามก็คือ ตั้งแต่สมัย คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคไทยรักไทย รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ต่อมารัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ และปัจจุบัน รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ย ตกลงนโยบายนั่นน่ะที่ใช้หาเสียงกับประชาชนนะ ประชาชนเลือกมาท่วมท้นด้วยนโยบายที่พรรคการเมืองนำเสนอนะว่าเขาจะทำนั่นนะ และด้วยนโยบายที่นำเสนอต่อประชาชนทั้งประเทศนะ ประชาชนเขาจึงเลือกมาท่วมท้นน่ะนะ แต่ในที่สุดนโยบายนั้นทำไม่ได้อะ เพราะคน ไม่กี่หมื่นคนหรือปัจจุบันนี้ก็เพราะคน ไม่กี่ร้อยคนนะ ตกลงเขาจะคิดยังไงอะ เขาจะเอาไหม นโยบายต่างๆเหล่านั้นน่ะ ถ้านโยบายผิดกฎหมายก็กกต.ก็ควรจะต้องบอกตั้งแต่การหาเสียงแล้วว่าหาเสียงไม่ได้มันผิดกฎหมาย แต่หาเสียงได้ประชาชนเลือกมาแล้วก็แสดงว่าไม่ผิดกฎหมาย แล้วตกลงมันเป็นยังไงล่ะครับ ประการที่สามเนี่ย นโยบายที่หาเสียงได้ประชาชนเลือกแล้ว ตกลงยังไงจะทำได้ไหม หรือจะต้องให้ใครชี้ ประการที่สี่ ในเรื่องการแสดงทรัพย์สิน ยกตัวอย่างอย่างเราเนี่ย เราไปปิดทองฝังลูกนิมิตมา แล้วก็จะได้พระ จากการไปปิดทองฝังลูกนิมิตมาเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่องค์ต่อกี่องค์ เก็บไว้ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ ทำอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปี เวลาแสดงทรัพย์สินเนี่ย ถ้าเราเป็นสส เราจะแสดงยังไง จะทำยังไงให้ไม่มีช่องโหว่ ไม่เป็นการกระทำผิดกฎหมายได้ อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้อย่างเนี้ย เพียงแต่ว่า เราเห็นว่าการเข้าสมัครไปเป็นสสเนี่ย หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นตำแหน่งอุทิศตัวเพื่อทำงานให้กับส่วนรวม การตั้งกติกาแบบจับผิด ก่อให้เกิดการใส่ร้ายใส่ความกลั่นแกล้งกันได้อย่างนี้เนี่ย แล้วมันจะเป็นโอกาส จูงใจให้คนตั้งใจมาทำงานเพื่อส่วนรวมเข้ามาได้อย่างไรล่ะ ตัวเราเอง เคยถูกชักชวน แต่ก็ถามตัวเองเสมอว่ามีความสามารถต่างๆเหล่านี้ไหมที่จะป้องกันได้นะนะ เราบอกว่า มันไม่ได้อะ แต่ก็บอกตัวเองว่าหากในอนาคตเห็นว่ามีวิธีการป้องกันได้หรือกติกาเปลี่ยนแปลงไป หรือเพื่อเข้าไป ทำเพื่อให้กติกานั้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ก็คงจะต้อง เข้าไปทำหน้าที่อาสาเข้าไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสงสัยวันนี้ก็คือสี่ประการ ประการแรกตกลงคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกมา ครบแปดปีหรือยัง ประการที่สอง ฝ่ายเสียงข้างมากท่วมท้นจากสสห้าร้อยคนเนี่ย ทำไมยังไม่มั่นใจอีกว่าจะได้เป็นนายกหรือไม่ ประการที่สาม นโยบายที่หาเสียงไว้แล้วประชาชนเลือกมาท่วมท้นเนี่ย ทำไมมีประชามีคนไม่กี่ร้อยคนมาสกัดได้อะ ตกลงมันยังไง ประการที่สี่ สส หรือคนที่อาสา มาทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ย ต้องมีวิธีการอุ้มชู การอุ้มชูก็จะทำให้ จูงใจให้คนอาสามาทำงานเพื่อส่วนรวม มากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามองเห็นว่า มันมาจากกติกาสำคัญก็คือรัฐธรรมนูญ เมื่อพัฒนารัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น กติกาลูกต่างๆที่เรียกว่ากฎหมายหรืออะไรก็ตามแต่ ก็จะต้องพัฒนาตามไปด้วย จึงยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้อง พัฒนารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่งั้นจะมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นยังไงแน่ ตกลงจะเอายังไงแน่ จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด สังคมก็จะสับสน มิติต่างๆก็จะเดินหน้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ทุกคนช่วยกันคิด ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมและก็รับฟัง ฝนตกและทุกคน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย